สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนากบินทร์บุรีครับ หลังจากที่ไปเดินสายทำบุญที่จังหวัดศรีสะเกษ กลับมาที่บ้านสวนเสาวนีครับ มาดูผลงาน ติดตามผลงานที่ขุดบ่อไว้ ที่บ้านสวนกบินทร์บุรี อันนี้บ่อที่ขุดใหม่ ขยายจากบ่อเก่า บ่อเก่าขุดไว้ประมาณ 2 เมตรครับ พอถึงหน้าแล้งแล้ว ไม่มีน้ำ น้ำแห้ง ปีนี้ก็เลยต้องขุดเพิ่ม แล้วก็ขยายความกว้าง ขยายความยาวเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ฝนตกลงมาสองสามครั้ง ตอนนี้น้ำบ่อล่างใกล้เต็มเลยครับ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้เป็นลงยางนาไว้ เป็นพื้นที่ต่ำ แต่พอถึงหน้าฝนมาน้ำท่วม ปีนี้ก็เลยต้องรื้อทำใหม่ครับ ขุดดินขึ้นมาจากบ่อนี้มาถมเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้กำลังจะปลูกกล้วย ขุดหลุมทิ้งไว้ก่อน ดำเนินการเมื่อวานนี้ จะลงกล้วยไว้ก่อน ฝนเริ่มมาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 พฤษภาคมครับ เราจะลงกล้วยไว้ประมาณ 20 ต้น เรามาติดตามผลงานกันครับว่า หลังจากนี้จะคืบหน้าไปถึงไหน ในบ่อก็ปรับสภาพดินครับ หว่านปูนขาวไว้ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ